ผมอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ทั้งชีวิตอยู่กับที่รักครับ
คุณกระแตอาร์สยามเขาประกาศสละโสดแล้ว โดยมีแฟนหนุ่มอย่างคุณโตชิเนี่ยเข้ามาคุกเข่าขอแต่งงานไปอย่างหวานชื่นในคืนวาน แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่ชาวเน็ตเขาโฟกัสกันหนักมากก็คือ แฟนของคุณกระแตเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาเป็นทั้งแดนเซอร์เป็นทั้งหวานใจ แล้วโปรไฟล์ก็ไม่ธรรมดา จะเลิศจะปังแค่ไหนไปดูกันค่ะ คุณโตชิเขามีชื่อจริงว่าคุณจิรทีปันธิเขาเป็นลูกครึ่งไทยไต้หวันค่ะ เป็นถึงแชมป์ลีลาศของประเทศไทย เคยไปลงแข่งระดับโลกที่อเมริกาด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะเขายังเป็นศิลปินวง 3 on 6 ยังไม่หมดนะคะ เขาเป็นคนออกแบบท่าเต้นให้กับศิลปินดังๆ อีกหลายต่อหลายคนเลย ที่สำคัญนะคะ คุณโตชิเขาไม่ได้เป็นแค่นักเต้นอย่างเดียวค่ะ ที่บ้านเขามีโรงงานผลิตเครื่องสำอางเป็นของตัวเองด้วย ซึ่งแบรนด์เครื่องสำอางของคุณกระแตที่ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ก็ผลิตมาจากบริษัทของคุณแม่ของคุณโตชิเนี่ยแหละค่ะ ทั้งสองคนเขาคบหากันมานานมากแล้ว เกือบจะ10 ปีแล้ว แต่ก็ไม่มีใครได้เห็นหน้าคุณโตชิสักเท่าไหร่ค่ะ จะมาเห็นเต็มๆก็ช่วง 2 ปีหลังมานี้จนถึงวันที่เขาขอแต่งงานกันนี่แหละค่ะ
เรามั่นกันตอนนี้เลยไหม
ต้องบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นคู่บุญกันจริงๆนะคะ เพราะอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความรวยความปังค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2566 คุณกระแตเขาเคยสัมภาษณ์เอาไว้ว่าเขาเนี่ยจะแต่งงานภายใน 2 ปีนี้ เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของเขากับแฟนเนี่ยมาจากเพื่อนกันค่ะ สนิทกันแล้วก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจของคุณกระแตเติบโตขึ้น เป็นคนที่ส่งเสริมชีวิตกันและกัน จนตอนนี้คบกันมา 10 ปีแล้ว ก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องแต่งงานนั่นแหละค่ะแต่ว่าหลายคนน่ะไม่รู้เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดรีบประกาศแต่งเดี๋ยวจะดูสายฟ้าแลบเกินไป เขาก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวอีกประมาณ 2 ปีนี้แหละจะแต่งงานแล้ว คือทั้งคู่ค่ะเขาตั้งเป้าหมายด้วยกันไว้ด้วยนะคะ ว่าจะทำธุรกิจให้ถึงพันล้านแล้วค่อยเปิดตัว จะได้หาแรงบันดาลใจหาเป้าหมายร่วมกันทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะได้กระตุ้นให้ตัวเองขยัน แต่เขาก็คิดไว้นะคะ ว่าถ้าไม่ถึง 2 ปียังไงก็แต่งอยู่ดี เพราะว่าตอนนี้อายุจะ 40 แล้ว เห็นแบบนี้แล้วอย่างที่บอกไปตอนแรกเลยค่ะว่า เป็นคู่บุญส่งเสริมกันจริงๆ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งคู่ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ